สวัสดีครับวันนี้มาเยี่ยมแม่ค้าส้มตำเด้อวันนี้นะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละอ่าเป็นไงอร่อยไหมแม่ค้า
อร่อยค่ะแซ่บแซ่บเหมือนคนตำค่ะ
นี่ แซ่บ ครับจนหมดเลยนะ <laughs> นี่ครับเห็นไหมโอ้นี่ครับแม่ค้าส้มตำเราเนี่ยครับนี่นี่ครับตำให้ดูสดๆนะครับเนี่ย
อืมสด
บางคนเนี่ยถามว่าส้มตำของวัดเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับนี่ปัจจัยเอาถวายวัดนะครับห้าดอลลาร์ครับนี่ห้าดอลลาร์นะหรืออยากกินกล้วยทอดกล้วยมันเผือกๆนี่ครับนี่เลยห้าดอลลาร์เหมือนกันครับเอาลองชิมให้ดูครับนี่เห็นไหมแม่ค้าแซ่บๆนะครับนี่
อืมแซ่บมากค่ะ
นี่เลยครับแซ่บมากว่าสันเด้
โดยเฉพาะแม่ค้า
โดยเฉพาะแม่ค้าด้วยมีการโปรโมทเลยครับมีเบอร์โทรไหมเขาถามว่ามีเบอร์โทรไหม <laughs> มีเบอร์โทรไหมว่าสันเอาเบอร์โทรมาแนวสันเขามา
หลังไมค์ค่ะบอก
หลังไมค์ว่ากันหลังไมค์นะครับหลังไมค์ติดต่อมานะครับหลังไมค์เด้อผู้ใดอยากได้เบอร์โทรแม่ค้าหลังไมค์ว่าสันเด้อเออแม่ค้าบอกว่าหลังไมค์นะครับนี่ครับให้เห็นสดๆนะครับให้เห็นสดๆเลยนะนี่โอ้นี่ครับตำสดๆในเบิ้งนะพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ้งแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนะบรรยากาศสดๆจากวัดพุทธโสธรรัฐนิวเม็กซิโกของเฮานะครับนี่ครับซูมกล้องไปเบิ้งให้ใกล้ๆนะครับเด้อนี่เด้อดูนะครับโอ้นี่ครับบ่แซบตอนนี้จะแซบตอนใดบ่แม่ค้า
ใช่แล้ว
<laughs> แม่ค้ารู้สึกว่าจะเขินกล้อง <laughs> นี่ครับ